เมาส์จากแบรนด์ Saru Space ครับ เมาส์ตัวนี้ครับ เหมือนเราซื้อ gaming gear ตัวหนึ่งนะครับ แล้วมันแถมงาน art ครับ เพราะว่าเมาส์ตัวนี้ครับเขาจะมีสกรีนมีลวดลายที่ออกแบบโดยศิลปินชาวไทยครับ เอ็น เอช ดี หรือว่า Never Hate Drawing ครับ ที่สำคัญครับสเปคของเมาส์ตัวเนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเขารองรับ polling rate ถึง สี่พัน นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับราคาที่ไม่ถึง สองพัน บาทด้วย ไม่ใช่มีแค่เมาส์ครับ แต่แผ่นรองเมาส์ก็ยังมีเหมือนกันครับ คลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกันครับ ขอเชิญพบกับรีวิวเมาส์ Ham เอ็ม เอ็กซ์ บี หนึ่ง แล้วก็แผ่นรองเมาส์ ดี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่ง ครับเมาส์ตัวนี้ครับเป็นเมาส์ตัวล่าสุดจากแบรนด์ Saru Space เลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นเขาทำคีย์บอร์ดมาเยอะครับ ตอนเนี้ยเขามีมาทำเมาส์แล้วนะครับ แล้วก็เป็นการ collab กับศิลปินนักวาดภาพประกอบชาวไทยครับ ที่ชื่อว่าคุณเคน เอ็น เอช ดี ครับ Never Hate Drawing ครับ ยังไงเพื่อนๆลองเข้าไปดูผลงานของเขาก่อน ผลงานของเขาครับเขาจะเรียกว่าเป็นสไตล์ doodle นะครับ มันก็จะเป็นลายเส้นที่แบบวาดมือนะ แล้วก็มีกราฟิกสีที่ค่อนข้างสดใสเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองดูกล่องดิ กล่องสวยมากเลยนะครับซึ่ง เอ็น เอช ดี ครับเขาจะเป็นคนออกแบบเกี่ยวกับ artwork ของเมาส์ตัวนี้นะครับ รวมถึงแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลวดลายที่ เอ็น เอช ดี วาดนะครับ แล้วก็จะเป็น grip tape ครับที่ทาง เอ็น เอช ดี เขาได้ออกแบบไว้นะครับ เพื่อนๆลองดูสวยไหม โอเคครับ มาดูของในกล่องกัน อย่างแรกก็คือตัวเมาส์เนาะ นี่นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ บี วัน นะครับ เป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับ แล้วก็จะมีสายเคเบิลครับ เป็นสายถากหัว A to C นะครับ แล้วก็พระเอกของเราตัวนี้ครับ เป็น dongle ครับที่รองรับ polling rate สูงสุดที่ สี่พัน ครับ grip tape ครับเขาจะให้มา สอง แบบเลย อย่างแรกก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ที่จะเป็นลวดลายที่ เอ็น เอช ดี ออกแบบนะครับ grip tape ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าผิวสัมผัสมันจะออกแนวเป็นกระดาษกระดาษหน่อย เออ ถามว่ามีความหนึบไหมก็มีความหนึบนะ แต่ผมรู้สึกว่า grip tape ยางที่เขาแถมมาอีกตัวเนี่ย ตัวเนี้ยจะมีความหนึบกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายแบบสาย performance อ่ะ สายแบบเล่นเกมจริงจังอ่ะ ผมแนะนำให้ติดตัวนี้จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากหาเมาส์สวยๆ หาเมาส์ทำงานสวยๆ ผมคิดว่าติด grip tape นี้ก็จะสวยกว่าเนาะแล้วก็จะมี feet เมาส์แถมเพิ่มอีก สอง แบบนะครับ ก็คือเป็นแบบใหญ่นะครับ แบบเต็ม แล้วก็จะเป็นแบบ dot นะครับ ที่จะเป็น feet เล็ก feet เล็กเนี่ยก็จะได้เรื่องของความลื่นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เมาส์ลื่นๆก็ติด feet เล็กนะครับ ซึ่งค่าจากโรงงานเนี่ยเขาจะเป็น feet ใหญ่นะ แล้วก็จะเป็นสีดำ feet ตรงนี้จะเป็นสีดำ ซึ่ง feet ที่แถมอ่ะจะเป็น feet สีขาวนะครับ ก็ลองเลือกเอาแล้วกัน พร้อมกับคู่มือการใช้งานอีกหนึ่งเล่มครับ ตัวแผ่นรองเมาส์ครับ ดี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ ก็จะใส่ซองพลาสติกมานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ครับ ก็เป็นลวดลายภาพประกอบที่ทาง Never Hate Drawing นะครับ ได้วาดไว้นี่เพื่อนๆดู นี่ฮะ ไซส์นะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ คูณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลนะครับ แล้วก็จะมีความหนาประมาณ สี่ มิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นแผ่นที่ค่อนข้างหนาเหมือนกัน อันนี้เป็นลวดลายเต็มๆเพื่อนๆดูสวยไหม แล้วก็อยากจะให้ดูเรื่องของสีครับ เพื่อนๆสีเนี่ยสดมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขามีการพิมพ์ยังไง รู้สึกว่าสีเนี่ยจี๊ดมาก แล้วก็สวยครับ เป็นแผ่นที่สวยมาก ถ้าเกิดใช้งานคู่กับตัวเมาส์เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย วางเฉยๆก็ยังสวยอะ่ะ เออ เพื่อนๆลองดู เรื่องของลวดลายเนี่ยจะเป็นลิงสีชมพูนะครับ แล้วก็จะเหมือนแบบผจญภัยไปในอวกาศอะ ก็ค่อนข้างมีความเท่มาก แล้วก็มีความเรโทรหน่อยๆ รู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่าชุดเนี่ยชุดอวกาศจะมีความเรโทรหน่อยๆ แล้วก็เรื่องของสีผมบอกเลยว่า เอ็น เอช ดี เลือกสีได้โคตรแสบเลยนะครับ สีเนี่ยมีความจี๊ดจ๊าดมากนะครับ มีความตัดกันมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะผมเป็น graphic design นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานของ เอ็น เอช ดี เหมือนกัน ติดตามตั้งแต่สมัยนกฮูกแล้วอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะบอกอายุเหมือนกัน ค่อนข้างนานเหมือนกัน เป็นน่าจะสิบปีขึ้นน่ะ ก็ถือว่าเป็นผลงานดีไซน์ที่สวยครับ แล้วก็ควรค่าต่อการเก็บสะสมอะรู้สึกอย่างนั้นนะ คือผมคิดว่ามีไม่บ่อยนะครับ ที่จะมีแบรนด์ที่นำลวดลายของดีไซเนอร์ชาวไทยมาอยู่บน เกมมิ่งเกียร์ ผมคิดว่ามีไม่บ่อย แล้วก็แนะนำให้เก็บสะสมเหมือนกันสำหรับผลงานอะไรประมาณเนี้ย คิดว่าอนาคตน่าจะหายากเหมือนกันนะฮะ ด้านหลังแผ่นรองเมาส์ครับจะเป็นยางธรรมชาตินะครับ ก็มีความหนึบพอสมควรนะ ยางธรรมชาติเนี่ยมันก็จะได้เรื่องของความหนึบนะครับ แต่ก็อาจจะมีกลิ่นนิดนึงนะครับ ก็แนะนำให้ผึ่งลมไว้นะครับ กลิ่นก็จะค่อยๆจางขึ้นนะครับ แล้วก็การเย็บขอบ การเย็บขอบทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวขอบก็มีความต่ำ แต่ก็ยังไม่ต่ำกว่าตัวแผ่นรองเมาส์นะ ถามว่ามีปัญหาในการใช้งานไหม เวลาเอาข้อมือถูก็รู้สึกไม่ได้ระคายเคืองอะไรนะ แล้วก็ผิวสัมผัสครับ ผิวเนี่ยจะมีความเรียบเนียนมากๆเลย อันนี้บอกเลย มีความเรียบเนียนไม่รู้สึกระคายเคืองอะไรเลยนะครับ แล้วก็ speed ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นผิวไฮบริดอะมีความเร็วกลางๆนะ ถ้าเกิดศูนย์ถึงสิบนะครับ ผมให้แผ่นนี้ความเร็วประมาณ ห้าจุดห้า รู้สึกอย่างนั้นนะ จะมีความกลางค่อนไปทาง speed นิดๆ ห้าจุดห้า แหละ คิดว่าประมาณนั้นนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อคู่กับเมาส์ครับ ค่อนข้างเป็น combo ที่ค่อนข้างสวยเหมือนกัน ขอชั่งน้ำหนักตัวเมาส์นิดนึงนะครับ ตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ ติด grip แล้วนะครับ หนักอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กรัม ก็ถือว่าเป็นความหนักที่กลางๆนะครับ ก็ไม่ได้เบานะ เมาส์ตัวนี้ถือว่าไม่ได้เบานะครับ ถ้าเกิดเบาสำหรับผมตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กรัม ก็ หกสิบเอ็ด กรัม ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้หนักจนถึงขั้น เจ็ดสิบ นะครับ ก็อยู่ในขนาดกลางๆ ค่อนไปทางหนักแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ น้ำหนักประมาณนี้ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน แล้วก็งานประกอบค่อนข้างดีนะครับวัสดุผมรู้สึกว่าโอเคเลย งานประกอบค่อนข้างดี บีบไม่ได้มีเสียงอะไรมากนะครับ เขย่าไม่มีเสียงนะครับ Pre Travel Post Travel ก็รู้สึกว่าแน่นหนาดีนะครับ ตัวสวิตช์นี่ไม่ได้มีการโยกอะไรเลย ตัวเมาส์ครับเป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับ แล้วก็เรื่องของไซส์ครับ ผมขอเรียกมันว่าเป็น G Pro ย่อส่วนแล้วกัน จะมีขนาดที่เล็กกว่า G Pro นิดๆนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละคือ G Pro ย่อส่วนนะครับ ถ้าเกิดใครที่เคยจับ G Pro มาก่อน เมาส์ตัวนี้จะมีไซส์ที่เล็กกว่า G Pro นิดๆนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นรูปทรงที่ใช้งานค่อนข้างง่ายนะ มันไม่ได้มีความแปลก ไม่ได้มีความพิเศษอะไร ผมคิดว่าใครมาจับเมาส์ตัวนี้ก็น่าจะจับเข้ามือได้หมดนะครับ แล้วก็เรื่องของการจับนะครับการจับแบบ palm grip ก็เหมาะนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์ก็มีความโด่งมีความนูนอยู่ เพียงแต่ว่าคนมือใหญ่ก็อาจจะรู้สึกล้นๆไปหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนการจับแบบ claw grip ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ใช้เล่นอยู่ปัจจุบันก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวเมาส์มีส่วนท้ายที่มีการสัมผัสกับอุ้งมือเราค่อนข้างดีมากเลย การจับแบบ claw grip นี่ไม่มีปัญหาเลยครับ fingertip ก็ได้นะครับ ไปทดลองแล้ว fingertip ก็ได้เหมือนกัน อย่างที่บอกครับ รูปทรงเนี่ยมันเป็นรูปทรงที่ใครมาจับก็น่าจะจับได้หมดอ่ะ เออ รู้สึกอย่างนั้นนะฮะ ผิวสัมผัสครับ ก็เป็นผิวฝืดๆนะครับ ไม่ได้มี texture ขรุขระ ถามว่าลื่นไหมก็ไม่รู้สึกลื่นนะ มีความฝืดๆดี เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ความหนึบที่มากขึ้นก็แนะนำให้ติด grip tape นะครับ จะติดตัวไหนก็ได้ จะติดสีดำหรือว่าจะติดตัวนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายจริงจังอ่ะ แนะนำให้ติด grip tape สีดำดีกว่า มันจะมี performance ที่ดีกว่านะครับ มันจะมีความหนึบที่มากกว่านะครับ ตัวเนี้ยมันสวยนะครับ มันสวยก็จริง แต่ถามว่าความหนึบสีดำจะหนึบกว่านะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นกระดาษยุ่ยๆหน่อย คือถ้าเกิดมือเพื่อนๆเปียกอ่ะ รู้สึกว่ามันน่าจะส่งผลเหมือนกันนะ อาจจะทำให้ลวดลายหรือว่ากระดาษเนี่ยมันรู้สึกขาดขาดหรือยุ่ยๆนะ อันนี้ผมยังไม่เคยลองเหมือนกัน แต่เท่าที่สัมผัสรู้สึกอย่างนั้นนะครับ มันน่าจะเป็นผิวกระดาษกระดาษหน่อยนะครับ เซนเซอร์ครับเขาใช้เป็น PixArt สามสามเก้าห้า นะครับ ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน แล้ว Polling Rate สูงสุดอยู่ที่ สี่พัน ครับ แบตเตอรี่เนี่ยตามข้อมูลอยู่ที่ หกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าก้อนค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ ระยะการใช้งานผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ ร้อย ชั่วโมง คิดว่านะจากประสบการณ์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ สี่ เค ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ น่าจะประมาณ สามสิบ เนอะยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะ แต่จากประสบการณ์น่าจะประมาณนั้นนะครับ สวิตช์คลิกครับเขาใช้เป็น Huano Blue Shell Pink Dot นะครับ เป็นสวิตช์ที่ผมเคยชอบมากๆนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆลองฟังเสียงคลิกกันนิดนึงนะครับ สังเกตไหมครับ มันจะมีความเด้งๆหนึบๆหน่อย ผมรู้สึกว่า Huano Blue Shell Pink Dot อ่ะ มันจะเป็นสวิตช์ที่ใช้แรงกดไม่เยอะนะครับ แล้วก็แอบมีความนุ่มนิดๆ เมื่อก่อนอ่ะผมชอบ Huano Blue Shell Pink Dot มากๆ แต่ตอนเนี้ยมันมีพวกสวิตช์ Optical แล้วก็รู้สึกชอบกว่า แต่โดยรวมบอกเลยว่าดีมากนะครับ feeling การกดค่อนข้างดีเลย เพื่อนๆครับ มาดูซอฟต์แวร์กันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆสามารถไปโหลดได้ในเว็บไซต์ Saru Space ได้เลย พอเข้ามาหน้าแรกครับ จะเจอหน้านี้ครับ ให้คลิกที่ตัวเมาส์เลยนะครับ แล้วก็จะเจอกับหน้า Home ครับ จะเป็นการเซตค่าปุ่มต่างๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ Debounce Time ครับ เซตได้ถึง ยี่สิบ ผมแนะนำ สี่ ห้า หก ค่าไหนก็ได้ แต่ส่วนตัวผมอ่ะ ผมจะใช้อยู่ที่ สี่ ด้านขวาครับ เป็นปริมาณแบตนะครับ หน้าที่สองครับ เป็นการตั้งค่า ดี พี ไอ ครับ เซตสูงสุดอยู่ที่ หก stage นะครับ แล้วก็ ดี พี ไอ เพิ่มได้ทีละ หนึ่งร้อย นะครับ แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ Polling Rate ครับ สูงสุดที่ สี่พัน เดี๋ยวเซตที่ สี่พัน เลยนะ Ripple Distance ครับ สอง ค่าครับ หนึ่ง กับ สอง มิลครับ ผมเซตที่ หนึ่ง นะ Peak Performance เนี่ย ถ้าเกิดติ๊กน่าจะเป็นการที่ทำให้เซ็นเซอร์มันมีการส่งสัญญาณที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น แต่ก็จะกินแบตมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมอันนี้แล้วแต่นะ แต่ส่วนตัวผมผมจะไม่ติ๊กละกัน แล้วก็ Ripple Control Angle Snapping Motion Sync สามารถเปิดได้นะครับ ค่าจากโรงงานเขาจะเปิดไว้อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เรื่องของไฟ อาร์ จี บี ที่เขาจะอยู่ส่วนบริเวณ Scroll View นะครับ Macro สามารถเซตได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบ Polling Rate กัน เซตไว้ที่ สี่พัน นะครับ นี่ฮะ สี่พัน ยาวๆครับ ถือว่าผ่านครับ การส่งสัญญาณค่อนข้างเสถียรนะครับ แล้วก็ไม่ drop เลย พอไปเล่นมานะครับในยุคเนี่ยมันไม่มีปัญหาในการส่งสัญญาณแน่นอนครับ ตัวเซ็นเซอร์ทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของ polling rate ก็อันนี้แนะนำนะครับ ถ้าเกิดคอมเพื่อนๆมีสเปคที่แรงก็แนะนำให้ใช้อยู่ที่ สี่พัน เลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมจะใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน สองพัน ไม่เกินนี้นะครับ ส่วนตัวนะ อันนี้แล้วแต่ ซึ่งคอมของเพื่อนๆควรจะต้องมีสเปคที่แรงนิดนึงนะครับ แล้วก็มีจอที่เฮิร์ตซ์สูงๆหน่อย มันถึงจะทำให้ mouse ตัวเนี้ยแสดงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นะครับ สิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยคือเรื่องของรูปทรง อย่างที่บอกครับ เรื่องรูปทรงสำคัญที่สุดนะ แล้วก็ผมจะย้ำเพื่อนๆตลอดนะครับ ให้เพื่อนๆตามหารูปทรงที่เพื่อนๆชอบ mouse ตัวเนี้ยครับมันจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด มิล ผมถือว่ามันจะเป็นเมาส์ไซส์กลางๆนะครับ ค่อนไปทางเล็กด้วยซ้ำนะครับ มันจะเหมือนเป็น G Pro ย่อส่วนหน่อยๆนะครับ ซึ่งมันจะเป็น shape ที่ ใครๆมาจับก็น่าจะจับเข้ามือได้อะเป็น shape ที่ค่อนข้างมีความ safe safe อยู่ ผมคิดว่าใครมาจับก็น่าจะใช้งานเมาส์ตัวนี้ได้หมดนะครับ เรื่องของลวดลายครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบมากนะครับ ผลงานของ เอ็น เอช ดี เนี่ยค่อนข้างสวยมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดวางไว้บนโต๊ะอ่ะมันน่าจะเป็นเหมือนเป็นงาน art ชิ้นหนึ่งอ่ะไว้ประดับโต๊ะเราอ่ะยิ่งถ้าใช้คู่กับแผ่นรองเมาส์ผมบอกเลยโคตรสวยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับ เอ็น เอช ดี ครับก็แนะนำครับมีติดบ้านไว้ดีกว่านะครับทั้งเมาส์ทั้งแผ่นรองเมาส์เลย ราคาครับเจ้า เอ็ม เอ็กซ์ บี วัน เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับไม่ถึง สองพัน แล้วก็ได้เมาส์ไร้สายรองรับ polling rate สี่พัน มี skin ติดที่สวยก็ผมคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ ส่วนแผ่นรองเมาส์ ดี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะครับเท่าที่ผมเช็คล่าสุดอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถือว่าโอเคนะลายโคตรสวยเลยเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาจับของจริงอ่ะจะเห็นเลยว่าสีมันค่อนข้างมีความสดมากๆนะครับ งานพิมพ์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆ ก็ผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้วนะครับ รวมถึงช่องทางการติดตาม Saru Space นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไอ จี YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเซตนี้นะครับ ทั้งเมาส์และแผ่นรองเมาส์นะครับ ให้เพื่อนๆทักไปที่เพจ Official ของ Saru Space นะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากช่อง ppd Channel เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยานะครับ ยังไงก็เข้าไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ขอขอบคุณทาง Saru นะครับที่ส่งมาให้เราได้ test กัน แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบครับ ยังไงเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ